Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
สวัสดีครับ
ครับ ผม NUTTY NY ฮะ
ผมเพชรจ้าครับ
ผมบอล NY ครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในรายการ TVN
TVN
รายการที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงความคิดเห็นของคนที่มีประสบการณ์ทางด้าน
ความรักครับ
และ อกหัก
หลังจากให้ดู part แรกไปแล้วนะฮะ part ที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน part ที่2ใหม่ คือ part นี้นะฮะ เราเจอกัน
เราส่งผู้สื่อข่าวลงสนามไปแล้วนะ
เฮ้ย จะดีเหรอ
เดี๋ยว จะได้เห็นกันนะครับว่าพวกเราทำงานกันยังไงนะครับ
เบื้องหลังเบื้องหน้าเหมือนกันนะครับ พวกเราไม่ fake ครับ ตัวจริงอยู่นี่ ตัวจริงอยู่นี่หมดเลยครับ
โยโย
ดูตากล้องนี้ตากล้องพูดอะไรหน่อยนะครับ
เป็นใบ้ครับพูดไม่ได้
อ่ะเราไปดู part ที่2
อะ
จบมา
อ่ะเดี๋ยวบอกว่ามีก็ได้เคยมีก็ได้
จับเลยอ่ะ จบแล้วเพชรมา เฮ้ย
สวัสดีน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนเนี่ย
วัดพุทธบูชา International Mathematics of Thailand ค่ะ
เยอะ น้องเคยมีแฟนไหมครับ
เคยมีค่ะ
ตอนนี้โสดปะเนี่ย
ตอนนี้โสด
แล้วเคยโดนแฟนทิ้งป่ะ
เคยค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ก็เจ็บแต่ก็เฉย
เฮ้ย แล้ว พี่ให้น้องพูดสามคำ สามพยางค์เลยนะ อยากให้น้องพูดกับผู้ชายคนนั้นน้องจะพูดว่าอะไรมองกล้อง
ๆไปตายไป พอแล้ว
พี่อะไรมึง
ตายไป
ดีครับ คุณชื่ออะไรฮะ ถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนแล้วคุณโดนแฟนทิ้ง คุณจะรู้สึกยังไง
ก็ เสียใจ
เสียใจอย่างเดียวฮะ
ก็เสียใจหน่อยๆดีใจด้วยได้หาคนใหม่ด้วยจริงนะ
แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงที่เราโดนแฟนบอกเลิกเราจะทำยังไงให้รู้สึกไม่เสียใจ
หาคนใหม่ดีที่สุด
หาคนใหม่ให้ดีที่สุด
ใช่ดีที่สุดหาคนใหม่แล้วแทนคนเก่าได้ลืม
จะพูดยังไงกับเขาคนที่ทิ้งเราไปสามพยางค์
ขอบคุณที่ทิ้งกู
มันเลย ขอบคุณที่ทิ้งกู
มันเลยเอาอะไรเอาใหม่
ขอบคุณค่ะ
ได้ด้วยไปด้วย ไม่ได้หาคนใหม่ไม่ยาก
วิธีแก้ไขที่หาคนใหม่ใช่ไหมครับผมให้คุณพูดได้สามพยางค์นะครับผมจะพูดว่าอะไร
ไปตายซะ ปะ ปะ
โอ้
ว่าอะไรอ่ะ
เอา
โอ้ย
หาคนใหม่ไปเรื่อยๆอ่ะ
สามคำแล้วกันสามพยางค์ สามพยางค์ที่จะพูดกับผู้ชายคนนั้น
หล่อตายสัตว์
ก็เสียใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป
อ่ะมีที่แก้ไข
ก็อยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะมีมาก็มีมาเอง
สามคำสามคำสามพยางค์ที่จะ
มึงแม่งเหี้ย
เร็วมากเร็วมาก
เยี่ยมมาก มึงมันเลวอีโคตรชั่ว หล่อตายสัตว์
มึงแม่งเหี้ย
ชื่อแบงค์ครับผม
ชื่อแบงค์อยู่
ครับผม ในใจเธอครับ
อยู่ใน มึงไม่อยาก
ครับ
ถ้าพี่แบงค์
ครับผม
โดนแฟนบอกเลิกพี่แบงค์จะพูดกับแฟนว่าอะไรครับ
เจ็บนะครับ
เจ็บแต่
เจ็บแต่ไม่จำ
เจ็บแต่
จบ
มุกไหนอ่ะ แล้วพี่แบงค์จะมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงครับ
ก็แก้ไขปัญหาโดย ขออึบอึบก่อน
คือ ผมให้พี่แบงค์3คำพี่แบงค์อยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคนนั้นครับมองกล้องด้วยครับพี่แบงค์
กระโดดเชือก
ความรู้สึกเหรอเอ๊ะเรื่องอย่างยากเวลาโดนบอกเลิก มันก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่ป่ะ
มันก็มีแค่3คำ
ใช่เหรออะไรวะ
มันเหี้ยมาก
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ คือผมจะถามคุณว่า ถ้าคุณมีแฟนอยู่คนนึงแล้วแฟนเขาทิ้งคุณ คุณจะทำอย่างไร
แล้วผมจะรู้สึกเสียใจครับแล้วผม จะหนีไปให้ไกลๆครับ
ไปไหนครับ
อาจจะไปที่เวียดนาม
เธอรู้บ้างไหม ต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืมเธออย่าตอกย้ำให้ช้ำมันลึกลงไปกว่าเดิมได้ไหมเธอหากไม่รัก ก็อย่าซ้ำ
มี3คำที่ผมจะให้คุณพูดกับผู้หญิงคนที่ทิ้งคุณคุณจะพูดว่าอะไรครับ
อีดอกโศกครับ
อะไรนะ
อีดอกโศกครับ
จะไม่ว่าอะไรก็บอกเลิกเขาซะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
พี่หนุ่มครับ
คือผมจะถามคุณว่า ถ้าสมมติคุณมีแฟนและแฟนคุณทิ้ง แล้วคุณจะรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเสียใจครับ แล้วก็อาจจะเมาก็ได้ครับ อย่างแรกที่อยากทำต้องโพสใน Facebook ครับ
แล้วมี3คำให้คุณพูดกับผู้หญิงคนนั้นที่ทิ้งคุณคุณจะพูดว่าอะไรครับ
ตาย
น้ำหวานค่ะ
ถ้าน้องมีแฟนแล้วโดนแฟนบอกเลิกน้องจะพูดกับแฟนน้องได้
ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ก็จะไปกับใครก็ไปเถอะ
แล้วน้องจะมีวิธีแก้ไขปัญหา
ไม่แก้นางเอก โชคดีนะเธอเอ้ยเกินนี่หว่า เอามาสาระเร็วอะไรอย่างนี้
เอามา โอเค สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ ปิงล่ะ ถ้าน้องมีแฟนแล้วน้องโดนแฟนบอกเลิกน้องจะพูดกับแฟนคนนั้นว่าอะไรครับ
ทำไมเราต้องเลิกกัน
แค่นี้เหรอ แล้วน้องจะมีวิธีแก้ไขปัญหา
เสียใจร้องไห้ ก็คงต้องทำใจ ว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเราก็ต้องคิด
ยินน้ำตาจะไหลอย่าร้อง
อะไร
ดราม่า
เพิ่งประสบการณ์เพิ่งเลิก
แล้วพี่ให้3 คำที่อยากจะพูดกับผู้ชายคนนั้นอยากจะพูดว่าอะไร
พอดีมีแฟนเป็นทอมบอกเขาไปดิ
ตั้งอยู่เป็นทอมนะที พูดอะไรอ่ะ
อุ้ย
กี่วันเวลาที่ฉันทุ่มเททั้งหัวใจ มันก็กลายเป็นวันที่สูญเปล่า เธอพูดว่า
ผู้ชายคนนั้นนะ
จะด่าจะอะไรก็ได้ครับ
นั่นแหละ กับไอคนนั้นแหละที่ทำให้น้องเสียใจ
ผู้หญิงก็ได้
พูดว่าอะไรอ่ะช่วยกูคิดหน่อยดิ
คำด่าคำอะไรก็ได้
สามคำ
สามคำ
คันหู
แล้วมองเข้าไปใน
จังเฮ้ย
คันหูจัง
เสียใจ
กูเสียใจ
เอาสำลีมาปั่น
เฮ้ยแป๊บนึง
โอ้ยดึงหน้าก่อนเลยอะ
อ๋อ ถ้าน้ำโดนแฟนบอกเลิกน้ำจะบอกแฟนคนนั้นว่าอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
แค่นั้นครับ สวยนะ แล้วน้ำมีวิธีแก้ไขปัญหาไหมครับ
อ๋อ
โคตรเกลียด
อะไรก็อยู่เฉย
แล้วให้พูดสามคำอยากจะพูดกับแฟนคนนั้นว่า
สามพยางค์
บอกว่า ไม่เป็นไรนะ
โอเค ไม่เป็นไรนะนี่มันสี่คำแล้ว
เฮ้ย มา
ให้พูดสามคำมองกล้องด้วย
ไม่เป็นไร
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับถ้าสมมติวันหนึ่งพี่มีแฟนเนี่ย แล้วโดนแฟนบอกเลิก
เสียใจ
เสีย
ก็ปล่อยแม่งไปเถอะ ก็มากอ่ะ ถ้าไม่รักก็ปล่อยมันไปผู้ชายที่เหี้ย
ด่าผู้ชายไม่ต้องมองหน้าผมก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าจะแก้ไขปัญหาเนี้ยจะแก้ไขยังไงถ้าเราโดนทิ้ง
ไม่แก่ เพื่อนก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆผู้ชายเหี้ยปล่อยมันไปตามทางของมัน
แล้วถ้าผมให้พี่เอิญพูดได้สามพยางค์พี่เอิญพูด ว่าไงครับสามพยางค์มองก่อน
เหี้ยมาก
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้น
ชื่อมิ้นเหรอครับ ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณมีแฟน
มีแล้ว
แล้วคุณโดนแฟนบอกเลิก คุณจะรู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจ
พูดดัง ๆ ครับ
เสียใจ
เสียใจนะฮะ คุณจะมีวิธีแก้ไขยังไงอะ
ปล่อยมันไป
ปล่อยไปนะ ครับผมให้คุณมิ้นพูดได้3คำ3พยางค์นะครับผมคุณมิ้นจะพูดว่าอะไร
กูเกลียดมึง
มองกล้องมองกล้อง
กูเกลียดมึง
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรฮะ
กิ่งค่ะ
ชื่อกิ่งใช่ไหมครับผมถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณมีแฟน แล้วโดนแฟนบอกเลิกคุณจะรู้สึกยังไง
รู้สึกดี
ชินแล้วว่างั้น ชินแล้วว่างั้น อ๋อ
แล้วจะมีวิธีแก้ยังไง
ถามใหม่เสียใจทำไมอ่ะ
สามคำอยากให้คุณพูดคุณจะพูดกับผู้ชายคนนั้น
กูรักมึงอ่ะ
มองกล้อง
TVN ลองดู รับรองเยี่ยม
TVN ต้องอย่างนี้ TVN
เอาเลยไงไม่ต้องเป็นงานหรอก
เอ้ากูถ่ายตั้งนานแล้ว
ไอ้เหี้ยถ่ายนานแล้วอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับความคิดเห็นของคนที่มีประสบการณ์ หัวข้อหน้าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่นี่นะครับผมที่
เว่
กูทำมือผิดเอาไหม ที่
เว่ บอกเราเล่นงามเหรอ
เอ้า
ที่ มันยากไปไหม
ไอ้เขียว
มันยาก จี จีเอาใหม่
เว่อ้าว
เอาใหม่ จี
เว่
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, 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 oh. Mira que tú estás rica. Yo vengo pa' lo mío. La dejo confundida.